อัปเดตถั่วดินค่ะทุกคน ถั่วดินปลูกในกระถางโฟมนะคะ ในกล่องโฟมไม่ใช่กระถางโฟม นี่จ้ะ ตอนปลูกไม่ได้ ลงคลิปให้ดูเนาะ ก็ปลูกง่ายๆนี่แหละค่ะ แกะจากเปลือกแล้วก็ลงดินเลยจ้ะ นี่จ้ะ น่าจะได้ประมาณสักครึ่งเดือนน่าจะได้แล้วนะคะ นี่ลองดูค่ะว่าจะปลูกได้กินไหม ก็ดินผสมดินซื้อแล้วก็ดินภูเขา แล้วก็ ทรายค่ะ ผสมกัน ค่อยๆเติมไปว่างั้นเถอะเนาะ นี่ ค่อยๆเติม เห็นเขาออกดอกแล้วนะคะ เมื่อวานเห็นสองดอกเอง เหี่ยวเฉาหมดแล้ว ดอกไปแล้ว น่าจะออกมาอีกอยู่ นี่จ้ะ หากินยากค่ะทุกคน ขนาดอยู่เมืองไทยนะ ไอ้แบบข้าวต้มขายนะเห็นอยู่ แต่เราอยากกินบางครั้งอยากกินสดๆนะมันมันมัน นี่จ้ะ ก็เลยไปเห็นเขาขาย ครั้งเดียว ไปเห็นเขาขายแบบสดๆค่ะ ถั่วสดๆ ก็เลยซื้อมาครึ่งกิโลเอามาต้มกิน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้ นี่เลยจ้ะ เอามาเพาะ ก็ประมาณสิบกว่าเม็ดเนาะ เอาไว้ เพาะ อันนี้ก็ประมาณ น่าจะสิบเม็ดนั่นแหละ นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีค่ะ ว่า เขาจะออกดอกอีกไหม ระยะเก็บเกี่ยวก็น่าจะประมาณ เกือบเกือบสามเดือนเนาะ ถ้าใบเขาเริ่มเหลือง ก็คือเริ่มเก็บเกี่ยว ก็จะประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะทุกคน วันนี้ก็ อัปเดตช่วงนี้ให้ดูก่อนเนาะ น่าจะครึ่งเดือนนั่นแหละ ถ้าจำไม่ผิด หรือไม่งั้นก็เดือนหนึ่ง ไม่ได้เขียนค่ะ ไม่ได้เขียนในวันที่ ง่ายๆ ปลูกทิ้งปลูกขว้าง เพราะเวลาเขียนนี่ ไม่ทันพวกหอยค่ะ เขียนแล้วเขียนอีกไม่ทัน นี่ หรือไม่งั้นก็ปลูกไม่ขึ้น นี่จ้ะ เห็นที่ไรก็อดไม่ได้ สวยมากเลยอะ ดอกเทียน แดงแจ๊ด โอเคค่ะทุกคน ไปละ